ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูปิ๊กนะคะ มาจากเพจ Yofini Journal ค่ะ วันนี้ปิ๊กก็จะมาแชร์ท่าโยคะนะคะ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็สามารถช่วยบำบัดอาการออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ปิ๊กจะมาเน้นเรื่องของการยืดหัวไหล่กันค่ะ เราจะยื่นแขนไปทางด้านหน้านะคะ เราก็จะส่งแขนขวาของเรานะคะ ไปทางด้านซ้าย แล้วเราจะใช้แขนซ้ายของเราล็อกไว้ค่ะ ให้ค้างในท่านี้ค่ะ ประมาณ 1 นาทีนะคะ พยายามอย่าเกร็งคอบ่าไหล่เยอะเกินไปให้ feel การยืดเนาะ แต่พยายามกดไหล่ลงนิดนึงนะคะ อาจจะลองปรับองศาของแขนเนาะ เหมือนกับเราส่งมือขวาขึ้นไปด้านบน เหมือนเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ ก็จะได้รับการยืดในองศาที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะค้างเพิ่มอีกสักประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาที พอขึ้นบนแล้วเราต้องลงล่าง พอครบ 1-2 นาทีนะคะ เราก็จะสลับข้าง แล้วก็ค่อยๆคลายมือออกนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ